โอ้ยเหมือนเคี้ยวแมงวันมากเลย อยู่ติดทะเลเลย ของทะเลใช่ไหมทุกคนแบบว่าสังเกตคือเนื้อเขาแบบว่าจะขาวนวลมาก มีกล้ามด้วย มีกระดอง
เป็นเนื้อปูสดๆเลย
ใช่ อันนี้นะคะเป็นกั้งกระดานค่ะทุกคน นี่ ตัวใหญ่มาก โอ้ my god ทุกคนดู อ่ะ
วันนี้เรามาล่าอาหารทะเลกัน
ตัวใหญ่มากอะ
ตอนนี้พัดลมเคลื่อนที่ทำงาน
แบบ เป็นมัดๆอะ เน้นอะ มันสดมาก โอ้ my god อันเนี้ยคือแบบว่าตั้งแต่ตอนยังไม่ถ่ายคือเล็งไว้แล้วไง มาเป็นแบบมาเป็นกล่องอะไข่ปูอะทุกคนนั่นมันคือของโปรดเลยจริงๆไข่ปูเน้นๆ ทุกคน โอ้ my god น้ำลายไหลแล้ว คือแบบ อุ๊ยลม นี่
ทรมานตากล้อง
มาเลยตัวนี้ โอเคค่ะทุกคนเรามากินกันต่อเลยดีกว่าคือเมื่อกี้ไข่ปูคือเน้นเนื้อปูคือดีมากสดไม่ไหวเลย จริง สดมากแม่ ว้าวมาก แบบโอ้ my god ใหญ่กว่าหน้านี้อีกอะโอ้โหแบบ สุดปังอะ ว้าว โอ้ my god นี่กล้ามปู ข้าวกล้อง เป็นก้อนๆบริการดีโคตรเป็นกันเองเหมือนอยู่บ้านเลยทุกคน ความแบบ ซื่อเบื้อความแบบ ซื่อเบื้อปู เนื้อปู ถ้าแกะไม่เป็นคือไม่ได้แบบนี้นะเอา ติดใจอ่ะ รู้จักไหมนี่คืออะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่คือกั้งกระดองกั้งกระดองกั้งกระดอง
นั่นแหละนั่นแหละ
อยากกินใช่ไหม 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 เมื่อกี้แบบว่ากำลังฟินเลยใช่ไหมเนี่ย เราชอบปูตรงอันเนี้ยเป็นเนื้อปูแบบชอบเนื้อปูอันเนี้ยมันเน้นมากอะเน้นแบบเน้นมาก โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็แบบว่าอิ่มมาก นี่นะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่อยากกินอาหารทะเลแบบสดๆแบบเนื้อเด้งๆแบบว่าจับมาจากทะเลแล้วก็ทำให้เราสดๆแกะให้เราปานแคสเซิลนะคะ ทุกคนเป็นที่พักที่พักอยู่คือมันไม่เหมือนที่พักแต่มันเหมือนบ้านตอนนี้ จะบอกว่าคือมันไม่เหมือนที่พักแต่มันเหมือนบ้านเราเองเลยค่ะ ทุกคนทุกอย่างแบบว่าบริการดีมาก ห้องพักแบบว่าสะอาดมากแล้วคือเหมือนโรงแรมระดับ5 ดาวเลยนะ และที่พักนี่คือแบบว่าถูกๆเลยเป็นกันเองมาก ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ทะเลแล้วนะทุกคนก็คนเยอะมาก วันนี้อยากลงน้ำเมื่อวานไม่ได้ลงแบบเมื่อวานมานะแต่ไม่ได้ลงดูบรรยากาศ
นี่ นี่คืออารมณ์คนอยากเล่นเหรอเนี่ย
ไม่มันแดดมันร้อนนะแต่ก็อยากลงนะทุกคนแต่ตรงนี้น้ำมันไม่ได้ร้อนนะ